สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบนตัวเดียว เป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับ FC ที่ติดตามสูตรนี้กันอยู่ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามาต่อเนื่องนะยังไม่หลุดเลยนะสำหรับสูตรหลักหน่วย สูตรที่เข้าหลักหน่วยก็ อาจจะมีอยู่ 3 สูตรนะที่เข้าหลักหน่วยครับทั้ง 3 สูตรชน 9 นะครับ จะมีสูตรหลักหน่วยตัวเดียวได้เลข9นะสูตรนี้นะที่ผมจะมา คำนวณดูในคลิปนี้นั่นกับส่วนเลขเด่นที่ได้นะตัวเดียวเลข9นะสูตรเลข9สูตรนี้นะก็ยังเข้าอยู่เนาะตอนงวดที่แล้วนี่เป็นเลข9ในคลิปนี้นะผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะสำหรับที่ตามอยู่นะครับ สถิติสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้ครับเข้ามา ต่อเนื่องนะ8งวดติดนะถูกเป็น8งวดครับงวดที่8ครับได้9ตัวเดียว ผมก็เน้นไปที่คู่79เนาะก็ใครตามอยู่ ก็ดีใจด้วยเนาะ79นะเข้าที่ชุด2ตัวนะตรงๆซึ่งก็ได้เลขเด่นนะจากสูตรปากหลักหน่วยทั้ง3สูตรนี้นะครับ ซึ่งทั้ง3สูตรนี้เนาะเป็นสูตรเด่นหลักหน่วยเนาะที่ยังเข้าอยู่นะครับ เอาละครับท่านที่สนใจเนาะสูตรหลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้มาดูครับ นี่จะเป็นสูตรหลักหน่วยแบบ2ตัวนะครับ2สูตรนี้เราจะมาทำคลิปแยกให้ดูนะครับก็มีให้เลือกนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะจะเป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ สถิติ หลักหน่วยตัวเดียวสูตรนี้ เข้ามา8งวดติดนะครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออก65ครับ ได้เลข5งวดแรกออก65งวดที่2ได้เลข2ออก962งวดที่3ได้เลข4ครับออก0 4งวดที่4ได้เลข1ครับออก221งวดที่5ได้เลข3ออก843งวดที่6ได้เลข3ออก863นี่คือ งวดแรกนะที่สูตรเริ่มเดิน สูตรนี้เข้ามา8งวดติดเลยนะครับ เข้ามา8งวดติดเลย งวดที่6ได้เลข3เข้าหลักหน่วยงวดที่7ได้9ออก209งวดที่8ที่ผ่านมานะผมก็ได้เน้นไปที่เลข9นะครับเน้นไปที่หลักหน่วยเนาะ9ตัวเดียว เลขที่ออกคือ ออก779ครับ ชุด3ตัวชุดเน้นพลาดไปตัวเดียว นะครับ เน้น279ออก779เนาะพลาดไปตัวเดียว น่าจะเป็น279เนาะจะได้ถูก3ตัวตรงกันไป แต่ก็ยัง มีมาที่ชุด279อยู่นะครับ9ตัวนี้ครับก็ยังมีมาอยู่นะที่หลักหน่วยครับถูกเป็น8งวดติด นะครับ งวดเดียวจะเป็นงวดที่9นะที่เรา จะมาตามสูตรนี้กันต่อนะเป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าอยู่ครับ ท่านที่เข้าใหม่ครับมาคำนวณเทียบ ฝึกสมาธิดูกันครับ มาดูนะว่าสูตรนี้เข้ามา8งวดจริงหรือเปล่า วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งหลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวกที่5คงที่ครับ0บวก3เป็น3 3บวก9เป็น12บวก4 16 16บวก8 24 25ได้เลข5ผลที่ออกคือ6 5ครับ ว่าต่อมางวดที่2งวดที่2สูตรนี้ได้เลข2ครับท่านผู้ชมก็มาคำนวณ เทียบดูครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวกกัน1บวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งหลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครั้งนะครับ2บวก5เป็น7บวก3เป็น10 18 20 27 3 5 3 5 3 3 5 41 42บวกแล้วได้เลข2ครับงวดที่2ออก9 6 2 2เข้าหลักหน่วยครับถูกเป็น2งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่3สถิติในงวดที่3สูตรนี้ครับได้เลข4ในงวดนั้นออก0 4 4งวดนั้นเข้าที่10หน่วยเลยนะครับเพราะว่างวดที่เลขเบิร์เนาะก็จะติดมาที่10หน่วย นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณนะเทียบฝึกสมาธิดูกันครับ หลักหมื่นบวก2ครั้งหลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่3บวก2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งหลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ6บวก10เป็น10 18บวก5 23 24 32 33 4 4 3 4 4ได้เลข4ออก0 4 4ครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่4งวดที่4งวดนั้นได้เลข1ครับงวดนั้นออก2 2 1ทีนี้ก็มาคำนวณดูนะครับ วิธีคิดหลัก หมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งครับ หลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวก1ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้ง หลัก10ครั้งที่4บวก3ครั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครั้งนะครับ6บวก7เป็น13บวก4 17 19 24 3 3 9 41บวกกันได้ที่1นะครับวันนั้นออก2 2 1ครับ ถูกเป็น4งวดถัดมาก็จะเป็นงวดที่5ครับในงวดที่5งวดนั้นได้เลข3ผลที่ออกคือ843ครับท่านผู้ชมมาครับมาดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวก2ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้ง หลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ6บวก3เป็น9 9บวก6 15บวก9 24 27บวก8 35 43 45 52 53ได้เลข3เลขที่6คือ8 4 3ครับ วันนั้น3เข้าที่หลักหน่วยถูกเป็น5งวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่6สถิติงวดที่6ได้เลข3วันนั้นออก8 6 3ครับท่านผู้ชมมาครับมาดูครับ วิธีคิดสูตรนี้นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวกกัน1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่1บวกกัน1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวก2ครั้ง หลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้ง หลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ2บวก2เป็น4บวก6เป็น10 15บวก9 24บวก9 33 38 42 43วันนั้นก็ได้เลข3เนาะ ในวันนั้นออก8 6 3ครับ เลข3มาที่หลักหน่วยก็ถูกเป็น6งวดถูกไหมครับก็ต่อมาก็จะเป็นงวดที่7สถิติงวดที่7ได้เลข9ได้9วันนั้นออก209ครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งนะครับหลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ8บวก9เป็น17บวก7 24 26 32บวก8เป็น40 49 58 59ได้เลข9งวดที่ออก209 9เข้าที่หลักหน่วยถูกเป็น7งวดครับงวดถัดมาคืองวดที่8ที่ผ่านมาเนาะผมก็เน้นไปที่เลข9นะเน้นไปที่เลข9ติดหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาหลายๆสูตรชน9ผลที่ออกคือ779นะครับก็ยังมีมาอยู่ที่หลักหน่วยครับท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลัก10ครั้งที่1บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่3บวก2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวก1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่4บวก3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่ครั้งนะครับ6บวก4เป็น10 16บวก5 21 27 34 41 48 19ได้9เหมือนเดิมงวดที่ผ่านมาออก779ได้9ออก779งวดที่ผ่านมา ผมก็เน้นไปที่ชุด279เพราะว่ามันชนกันอยู่ หลายสูตรเลยเนาะก็เข้าที่คู่79คู่นี้เป็นคู่เน้นงวดที่แล้ว ก็ชุดเน้น3ตัวชุดนี้ผมเน้นไว้หลายวันแล้วเนาะก่อนที่เลขจะออก ก็มี FC ที่ถูกกันเยอะเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ สูตรที่เข้าเนาะงวดที่ผ่านมานะ2 3สูตร3ตัวตรงแล้วก็พลาดไปตัวเดียวคือหลักร้อย เข้าที่ ชุด79ไปชุดเน้นเนาะ เพราะว่ามันชนหลายสูตรเนาะชุด279งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ก็ได้279สูตรนี้มันเข้าตัวกลับ สูตรนี้มันเข้า2ตัวตรงเลย79นี่ครับหลักหน่วยสูตรนี้นอกระยะวางผลก็ยังเข้าที่หลักหน่วยมันได้5กับ9นะครับ อันนี้แบบ3ตัวตรงนั้นจริง8ชุดก็ชนที่ชุด297ก็เข้าตัวกลับคือ97สูตรนี้เป็นคนละสูตรแต่มันได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันเนาะ นี่คือข้อมูลนะงวดที่ผ่านมานะชุดที่ผมเน้น79คือมันมีที่มาที่ไปนะชุดที่ผมเน้นให้นะครับ FC ที่ติดตามผมมาโดยตลอดก็จะเข้าใจดีเนาะ คลิปนี้ที่ผมมาให้ดูเป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ สูตรที่ได้เลข9เนาะยังไม่นับกับสูตรแบบ2ตัวนะยังมีอีก2สูตรนะครับหลักหน่วยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับ สำหรับท่านที่จะเลือกตามสูตรนี้ต่อ หลักหน่วยตัวเดียวงวดนี้ จะเป็นเลขอะไรมาดูกันครับ วิธีคิดหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง หลัก10ครั้งที่1บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2บวก1ครั้งหลักร้อยครั้งที่3บวก2ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่4บวกกัน3ครั้งหลักหน่วยครั้งที่4บวก1ครั้งที่1ของที่6บวก1เป็น7 7บวก9ขอไป7บวก6 13บวก9 22บวก8 30 34 35บวก7 42บวก1คงได้43เนาะฉะนั้นตัดตัวนั้นออกไปดึงตัวเดียวที่ได้งวดนี้คือเลข3ครับ ดึงหลักหน่วยเนาะถ้าเราจะเลือกตามศูนย์ต่อหลักหน่วยที่ได้ตัวเดียวงวดนี้คือเลข3ก็มีบางท่านที่ไม่เห็นชุดเน้นนะ279เนาะ บางท่านก็ไม่เห็น79เพราะว่าท่านไม่ได้ติดตามผม นะที่ไม่เห็น คนที่เห็นก็เยอะนะชุด79ที่ผมเน้นให้ไปเนาะ ที่เห็นชุดเน้นผมเพราะว่า เขาติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยถึงจะเห็นนะครับ ก็สำหรับ FC ตามอยู่นะก็เก็บข้อมูลไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมา สรุปคัดตัวเน้นให้นะก่อนที่เลขจะออกนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็มีหลายสูตรนะที่เข้าทั้งบนและล่างนะผมจะมารวบรวมนะลงให้ดูนะส่วนที่เป็นสูตรเก่าเนาะที่ยังเข้าอยู่นะครับส่วนท่านผู้ชมที่ติดตามผมอยู่ก็ เก็บข้อมูลไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาคัดตัวนี้ให้อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ในงวดนี้ครับหลักหน่วยตัวเดียวได้เลข9ได้เลข3งวดที่8ได้เลข9งวดนี้ได้เลข3นะครับ ก็ประมาณนี้นะนี่คือแนวทาง นะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรมีเข้ามีหลุด นะ สูตรตัวเดียวสูตรนี้เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าต่อหรือเปล่า นะถ้ามีมาหลักหน่วยงวดนี้ก็คาดว่าน่าจะไปไม่หลักร้อยก็หลักสิบเนาะถ้าสูตรนี้หลุด นะถ้ามีมาหลักหน่วยก็น่าจะมาที่110สูตรเลขตัวเดียวดีหลักหน่วยงวดนี้ได้ที่3นะครับ สูตรเก่าสูตรนี้เข้ามา8งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่9ได้เลข3นะครับ งวดนี้ได้เลข3 สูตรที่ได้79สูตรนี้ผมลงให้แล้วนะครับใครที่ตามอยู่ย้อนไปดูกันได้เนาะจะมีอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้สูตรที่ได้79ส่วนสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูนะสูตร3ตัวอีกสูตรเนาะ ที่ยังเข้าชุด2ตัวอยู่ นะครับ2สูตรเมื่อที่ผ่านมาก็ชนที่ไหมครับคู่ จะเป็นชุด2 7 9เนาะที่ชนนะครับ2สูตรจะมี อยู่2สูตรนะที่เป็นเลขชุด3ตัวตรงนะที่ได้8ชุดจะมี2สูตร สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ